สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ วันที่ยี่สิบสามเมษา ค่ะ วันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะกับยายน้องก็ได้มีโอกาสได้มา ถวายภัตตาหารเพล ค่ะอยู่ที่วัดอรุณคงคาวนารามบ้านหนองพีพวนเฮานะคะค่ะค่ะยายน้องก็ได้มา ร่วมถวายเพลนะคะ ท่านอนุโมทนา ยายน้องนะคะค่ะ ค่ะวันจันทร์นะคะ ภัตตาหารเพลอยู่นะคะค่ะยายน้องก็ขอ อนุญาตถ่ายทำคลิปนะคะให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นนะคะ เพื่อนๆเฮาได้รู้นะคะว่า ค่ะบ้านหนองพวนเฮาก็เฮ็ดกันน้อยๆว่าจ้อยแจ้นล่ะค่ะการถวาย
เอาละครับ
เพลเพิ่นนะคะค่ะ
ยอดประปา จากบ้านโคกรุงเนาะครับได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยบาท
วัด โพธิสัตว์ค่ะจากบ้านโคกง ตำบลโคกงค่ะเพิ่นได้มาร่วม เอาผ้าป่ามาร่วม มาร่วมนำนะคะค่ะ แล้วก็มาร่วมสร้างประตูโค้ง นำบ้านหนองวีพวนเฮานะคะค่ะเพิ่นก็มาร่วมกันหลายมากหน้าหลายตา ซึ่งชาวบ้านเฮาก็ได้ออกมาจัด ภัตตาหารเพล ค่ะ
ก็บอกคือน้ำเพิ่นไป
ให้แก่องค์ พระเฮาตลอด ในวัดของวัด อรุณคงคาวนารามนะคะ ค่ะพี่น้องจ้า ค่ะ วันนี้ยายน้องก็ได้มา มีโอกาสค่ะมีโอกาสที่ได้ทำให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะคะ ค่ะว่ายายน้องได้มา ร่วม ในการ ถวายภัตตาหารเพลนะคะ ภัตตาหารเพล ร่วมกับชาวบ้านค่ะชาวบ้านบ้านหนองพีพวน ตำบลเก่ายาดีเฮาคือวัดอรุณคงคาวนารามนี่นะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะร่วมอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องจ้า ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ค่ะยายน้องก็ขอ ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะค่ะเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวยายน้องสิพาพี่น้องเฮาไปเลาะเบิ่งวัดเฮาอีกจักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ ว่าภายในวัดเฮานี่ค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ซึ่งก็ หลวงพ่อเพิ่นก็ จัดสรรให้เด็กเล็กเด็กน้อยเฮาเพิ่นแล้วก็เฮ็ดไอ้ ที่ชิงช้าให้เด็กน้อยเราเล่นค่ะเด็กน้อยเขาก็เขาก็มาได้มาเล่นชิงช้าเล่นอิหยังกันอยู่แนวนี้ล่ะค่ะ ค่ะยายน้องก็บ่อยาก ให้ เด็กน้อยเขาอยู่ติดนี่ก็เลยเอา เอาขึ้นข้างบนเลยเนาะค่ะเนาะเอาขึ้นข้างบน ให้พี่น้องเราได้เห็นนะคะเนาะนี่ นี่คือฮ่มโพธิ์ฮ่มไฮค่ะฮ่มไฮ ไฮโพไฮค่ะเพิ่นเอิ้นโพไฮนะคะซึ่งถึงเวลามันก็เป็นหมากเป็นหมากเป็นผล เป็นหมากเป็นผลเพื่อ ให้นกหนูปูปีกเพิ่นได้อยู่ได้กินนะคะ ยามเพิ่นสุกมานี่ล่ะค่ะที่เพิ่นว่าฮ่มโพธิ์ฮ่มไฮ ฮ่มโพธิ์ฮ่มไฮนะคะฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรฮ่มโพธิ์ฮ่มไฮ
อ่านะครับสำหรับอ่า
ของ
ก็มี ผู้มาต่อยอดผ้าป่าเพิ่มนะครับเป็น
วัดของวาเรานะคะค่ะที่ บ้านเมียงเพิ่น
อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดบาทนะครับ
อ่า อ่าคือผ้าป่ายอดผ้าป่าค่ะที่เพิ่นเอามาเพิ่นเอามาร่วมค่ะเพิ่นเอามาร่วม
เอาไว้จะสองบาท นะครับก็ต้องขอ
ร่วมทอด
กราบขอบพระคุณ
ใน
หลวงพ่อพระครู
การสร้าง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
การสร้าง ประตูโค้งวัดค่ะประตูโค้งวัดค่ะเพิ่น
ชาววัดโคกรุงนะครับ ที่ได้
ซึ่งเพิ่นบ่มาบ่บ่ได้มาในมื้อนั้นเพิ่นก็เอามาร่วมทีหลังนะคะ
นำผ้าป่า มาทอด ถวายยัง
ค่ะโอ้โหเบิ่งลมเย็นเป็นสุขนะคะลมโพลมไทร
วัดคงคาวนารามบ้านหนองบวน ซึ่ง ทางวัด
นี่ล่ะค่ะลมโพลมไทรหรือลมโพลมไฮ
ชาวบ้าน
ฮ่มโพธิ์ฮ่มไฮที่บ้านเราเพิ่นเอิ้น
มีวัตถุประสงค์นะครับ
เพิ่นเอิ้นกันไว้นะคะค่ะพี่
สร้างซุ้มประตูวัดนะครับ
เพื่อนๆจ๋าอ่าพอดีเด็กเล็กเด็กน้อยเขา
ซึ่งจะได้ยกเสาขึ้น
เขามาเรียนพิเศษค่ะเขามาขอใช้พื้นที่จาก
พอพี่น้องกัน จะเห็นในตัวต่อมามาก
ค่ะเด้อค่ะยายน้องก็อยากเว้าให้พี่น้องเราฟังว่าคำว่าสามฮ่มโพธิ์ศรีหมายถึงหยังเพิ่นว่าค่ะอยู่เย็นเป็นสุขใต้ฮ่มโพธิ์ศรีเฮาเด้อฮ่มโพธิ์ศรีสามฮ่มโพธิ์ศรีเฮานี่มีอิหยังแหน่นะคะคำว่าสามฮ่มโพธิ์ศรีก็คือหนึ่งฮ่มโพธิ์ศรีขององค์พระพุทธเจ้าเฮาค่ะ องค์พระพุทธเจ้า องค์ที่หนึ่งก็คือองค์ของพระพุทธเจ้าเฮานะคะค่ะผู้ใดก็ ทุกท่านเฮาก็ปรารถนาที่อยากอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์ศรีของพระองค์ท่านขององค์พระพุทธเจ้าเฮาสำหรับชาวพุทธเฮานะคะ สำหรับชาวพุทธค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์เรื่องราวของชาวพุทธเฮานะคะคือยายน้องก็บ่ได้ถนัด เรื่องหมู่นั้นเรื่องของเพิ่น ทางอื่นค่ะเพราะว่ายายน้องก็ ก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆที่เพิ่น ไอ้นับถือศาสนาอื่นศาสนาอื่นอันใดอันอื่นของเพิ่นเพิ่นก็สอนให้เป็นคนดีทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ยายน้องก็ขอเว้าเว้า ในฐานะที่ยายน้องก็คืออยู่ใต้ฮ่มโพธิ์ศรีนะคะฮ่มโพธิ์ศรีนะคะ ฮ่มโพธิ์ศรีแล้วก็ฮ่มที่สองก็ฮ่มโพธิ์ธรรมค่ะก็คือธรรม ธรรมของพระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นสั่งสอนไว้นะคะเฮาก็ได้ปฏิบัติตามธรรมเพิ่นตามธรรมตามทำนองคองธรรมของเพิ่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะยายน้องก็มีโอกาส ค่ะได้มาถ่ายทำให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะคะให้พี่น้องเราได้เห็นค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคือ อันนี้ก็คือสถานที่ภายในวัดของอรุณคงคาวนารามค่ะบ้านหนองผีพวนค่ะบ้านหนองผีพวน ตำบลเก่ายาดีเก่ายาดีค่ะห่มที่สามค่ะห่มโพธิ์ศรีเพิ่นว่าสามห่มโพธิ์ศรีห่มที่สามก็คือห่มของพระสงฆ์ค่ะพระสงฆ์ พระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าค่ะที่เพิ่นได้ดำรง พระธรรมวินัยขององค์พระพุทธเจ้าเฮา มาเพื่อเผยแผ่ให้แก่เฮาได้ รู้ได้เห็นได้รับได้ทำนำเพิ่นนะคะเพื่อนๆจ้าค่ะยายน้องก็ มีโอกาสก็ได้ ก็ถือเป็นบุญวาสนาค่ะที่ยายน้องได้มา ร่วมทำบุญ ร่วมเพิ่นค่ะร่วมร่วมชาวบ้านค่ะร่วมพี่เพื่อนเพื่อนร่วมพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ นี่ล่ะค่ะตอนนี้ก็คืออยู่ใต้ร่มที่แสนจะร่มเย็นนะคะ ร่มที่แสนจะร่มเย็นคือใต้ร่มโพธิ์ศรีหรือใต้ร่มโพโพไฮโพไฮบ้านเฮานี่ล่ะค่ะค่ะโพไฮนะคะ ซึ่งมันก็มีหลายอย่างมันมีโพไฮมีโพไทร คำว่าโพไทรคำว่าต้นไทรไทรมันจะมีรากนะคะคำว่ารากไทร อันคือไทรแล้วก็มันจะมีรากที่ย้อยลงมา ย้อยลงมานะคะ นี่ก็การเห็นนี่ก็คือสถานที่ที่เพิ่นให้พักผ่อนหย่อนใจ ค่ะสำหรับญาติธรรมที่เข้ามา พักผ่อนหย่อนใจไปในวัดวาอารามหลวงแห่งนี้นะคะ ค่ะ ค่ะขออนุญาตหลวงพ่อเพิ่นนะคะเพื่อถ่ายทำ นี่ เพื่อพี่เพื่อน้อง ให้เพื่อนๆเราได้เห็นนะคะว่า ภาพวาดแต่ละภาพแต่ละปางค่ะ ค่ะเพิ่นก็จะ มีมาตั้งแต่กันกันที่แรกกันล่ะ ค่ะ กันที่หนึ่ง กันที่สองกันที่สามนี่ค่ะ นี่ค่ะ ปฐม ภาคปฐมปฐมเหตุค่ะ ของพระเวสสันดรภาคปฐม ค่ะแต่ละภาคกันที่หนึ่งกันที่สองค่ะค่ะเพิ่นจะเรียบเรียงกันมา แต่เพิ่นจะเรียบเรียงให้พี่น้องพวกเราได้เห็นนะคะ ค่ะ ค่ะเพิ่นเอิ้นแต่ละกันแต่ละกันนะคะพี่น้องเราก็สิรู้จักคนสุคนแล้วค่ะนะคะเนาะ ซึ่งก็ ค่ะยายน้องก็อยากไล่ให้ฟังค่ะว่ากันที่หนึ่งก็คือ ไอ้แรกเขาก็คือปฐมค่ะปฐมแล้วกันที่หนึ่งเขาก็คือกันทศพรนะคะทศพรก็หมายถึงหยังก็หมายถึงพรสิบประการค่ะ ค่ะกันหิมพานต์ค่ะกันทานกันค่ะ ทานกัน วรรณประเวศกันชูชกนะคะ กันที่หกก็จุลพลค่ะจุลพล ค่ะกันที่เจ็ดมหาพลกันมหาพลนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่กันที่เจ็ดค่ะกันที่แปดกันกุมารค่ะของกุมารนะคะ กันที่แปดค่ะเพิ่นก็จะเรียงเรียงไปจั่งซี้ล่ะค่ะกันที่เก้ากันที่เก้ากันที่เก้านะคะ กันทางมัดซี่กันมัดซี่กันที่สิบค่ะ ค่ะกันที่สิบค่ะ สัตสัตบันสัตบันนะคะกันที่สิบเอ็ดเฮาก็มหาราชกันที่สิบสองก็ชอชอกษัตริย์นะคะชอกษัตริย์ กันที่สิบสามกันนครกันนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้าสิบสามกันที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ค่ะค่ะก็เป็น ต่อจากนั้นก็เป็นประวัติขององค์พระพุทธเจ้าเฮานะคะเพื่อนๆจ้าโอ้เจ้าว่าส่องภาพให้เพื่อนเห็นหรือบ่ มือก็ได้เนาะมือก็บ่นิ่งบ่นี่เนาะค่ะเนาะอยากให้เพื่อนๆเฮาเห็นเห็นเบิดทุกกันทุกกันล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะค่ะค่ะ ยายน้องก็มาส่องให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตค่ะขออนุญาตองค์ หลวงพ่อเพิ่นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเฮานะคะมาส่องให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นภายในมื้อนี้ภายในวันในวัดในว่าเฮานี่ค่ะค่ะยายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะ ยายน้องก็ขอกราบสาธุสาธุนะคะ ค่ะ ก็ลมเย็นเป็นสุขค่ะลมเย็นเป็นสุขนะคะ เพื่อนจ้า ภาพภาพวาดด้านทั้งหน้าเนี่ยเพิ่นจะมีเบิดนะคะเพิ่นมีเพิ่นมีแต่ด้านข้างด้านนั่นเพิ่นยังบ่ทันมีนะคะยังบ่ทันได้พร้อมในการก่อสร้างค่ะ อันนี้ก็คือด้านหน้าของศาลาค่ะศาลาศาลาใหญ่ เวลาวันพระวันศีลหรือเวลา ไปมีบุญมีกุศลหรืออิหยังก็ นี่ค่ะเป็นที่ร่วมร่วมทำ ศาสนกิจของชาวบ้านค่ะ บนศาลาใหญ่เฮานี่นะคะเพิ่นว่าตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ นี่ก็เป็นฝีมือบ้านๆเฮาค่ะไทชาวบ้านเฮาเฮ็ด เฮ็ดกันออกมาเต้ากันมาเฮ็ดกันบุญกฐินแต่ละปีค่ะเพิ่นก็จะเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะเฮ็ดขึ้นแขวนค่ะแขวนค่ะ เพื่อความสวยงามของวัดนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับกำแพง ข้างบน บนกำแพงนะคะเพิ่นก็จะมีเลยการมีการ เขียนภาพเขียนค่ะภาพเขียนสวยงามของปางองค์ พระพุทธเจ้าเฮากันคือประวัติของเพิ่นค่ะประวัติที่เพิ่นเฮ็ดเป็นภาพเขียนใส่ผนังเฮานะคะใส่ผนัง ใส่ผนังค่ะ ของแต่ละ นี่ก็มี มีตั้งแต่ นี่ค่ะเป็นมันก็จะเป็นเป็นภาพประวัติเพิ่นภาพประวัติแต่ละปางแต่ละปางนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่จนถึงอันนี้ก็คือปางปรินิพพาน สำหรับปางสุดท้ายค่ะปางสุดท้ายคือเป็นปรินิพพานนะคะ ค่ะเพิ่นก็จะจัดตั้ง เพิ่นก็เฮ็ดมาให้เฮาเบิ่ง ก็คือแต่ละปางที่เพิ่นใส่ชาติกับการใส่ชาติของเพิ่น ก็มีแต่ละชาติแต่ละ นี่นะคะค่ะเพิ่นจัดตั้งมา ให้เฮาได้เบิ่งนะคะให้ เป็นที่ศึกษาของชาวบ้านค่ะของชาวบ้านเฮา ค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเป็นภาพ ที่เพิ่นเขียนตามผนังนะคะเป็นเป็นภาพเขียนนะคะ ภาพเขียนตามผนัง ที่ชาวบ้านร่วมกันจัดตั้งนะคะจัดตั้งชาวบ้านร่วมกันจัดตั้งนะคะทำ ค่ะทำภาพวาดค่ะ ที่ศาลาค่ะค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตหลวงพ่อนะคะขออนุญาตหลวงพ่อเพิ่นค่ะกันมาถ่ายทำ นะคะให้พี่น้องให้เพื่อนๆเขาได้เห็นนะคะ เพื่อนๆจ๋ากับยายน้องก็อยากใจก็อยากส่องเบิดเบิดทุกอันแล้วค่ะให้เพื่อนๆเขาได้เห็น แต่ก็บางครั้งมันก็บ่สะดวกนะคะเพราะว่ายายน้องก็ ค่ะขออนุญาตหลวงพ่อเพิ่นนะคะเพื่อถ่ายทำ นี่ เพื่อพี่เพื่อน้อง ให้เพื่อนๆเขาได้เห็นนะคะว่า ภาพวาดแต่ละภาพแต่ละปางค่ะ ค่ะเพิ่นก็จะ มีมาตั้งแต่กันกันที่แรกกันล่ะ กันที่หนึ่ง กันที่สองกันที่สามนี่ค่ะ นี่ค่ะ ปฐม ภาคปฐมปฐมเหตุค่ะ ของพระเวสสันดรภาคปฐม ค่ะแต่ละภาคกันที่หนึ่งกันที่สองค่ะค่ะเพิ่นจะเรียบเรียงกันมา แต่เพิ่นจะเรียบเรียงให้พี่น้องพวกเราได้เห็นนะคะ ค่ะ ค่ะเพิ่นเอิ้นแต่ละกันแต่ละกันนะคะพี่น้องเฮาก็สิฮู้จักคนสุคนแล้วค่ะนะคะเนาะ ซึ่งก็ ค่ะยายน้องก็อยากไล่ให้ฟังค่ะว่ากันที่หนึ่งก็คือ ไอ้แรกเขาก็คือปฐมค่ะปฐมแล้วกันที่หนึ่งเขาก็คือกันทศพรนะคะทศพรก็หมายถึงหยังก็หมายถึงพรสิบประการค่ะ ค่ะกันหิมพานต์ค่ะกันทานกันค่ะ ทานกัน วรรณประเวศกันชูชกนะคะ กันที่หกก็จุลพลค่ะจุลพล ค่ะกันที่เจ็ดมหาพลกันมหาพลนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่กันที่เจ็ดค่ะกันที่แปดกันกุมารค่ะของกุมารนะคะ กันที่แปดค่ะเพิ่นก็จะเลี่ยงเลี่ยงไปสิล่ะค่ะกันที่เก้ากันที่เก้ากันที่เก้านะคะ กันทางมัดซี่กันมัดซี่กันที่สิบค่ะ ค่ะกันที่สิบค่ะ สัตสัตบันสัตบันนะคะกันที่สิบเอ็ดเฮาก็มหาราชกันที่สิบสองก็ชอชอกษัตริย์นะคะชอกษัตริย์ กันที่สิบสามกับนครกันนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้าสิบสามกันที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนี่ยค่ะค่ะก็เป็น ต่อจากนั้นก็เป็นประวัติขององค์พระพุทธเจ้าเฮานะคะเพื่อนๆจ้าโอ้เจ้าว่าส่องภาพให้เพื่อนเห็นหรือบ่ มือก็ได้เนาะมือก็บ่นิ่งบ่นี่เนาะค่ะเนาะอยากให้เพื่อนๆเฮาเห็น เห็นเบิดทุกกันทุกกันนะคะนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะค่ะค่ะ ยายน้องก็มาส่องให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตค่ะขออนุญาตองค์ หลวงพ่อเพิ่นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเฮานะคะที่มาส่องให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นภายในมื้อนี้ภายในวันในวัดในว่าเฮานี่ค่ะค่ะยายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะ ยายน้องก็ขอกราบสาธุสาธุนะคะ สาธุกราบขออนุญาตเด้อพ่อปู่เอ้ย ลูกหลานขอถ่ายทำ ก่อนที่เพิ่นสิ บูรณะจ้ะเพิ่นเพิ่นสิมาบูรณะบ้านของพ่อใหญ่ปู่เฮานะคะพ่อใหญ่ปู่ปู่ จ้ะปู่ปู่ขุนอาจจ้ะปู่ขุนอาจเพิ่นก็มีชื่อมีนามนะคะคือปู่ขุนอาจค่ะ ซึ่งชาวบ้านบ้านหนองผีพวนเฮาเพิ่นก็ให้ความ นับถือค่ะให้ความนับถือซึ่งเพิ่นก็มีความศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาหมู่บ้านกับปกปักรักษาคุ้มครองหมู่บ้านเฮาค่ะเพิ่นก็จะมาพัฒนา ชาวบ้านเพิ่นเพิ่นก็จะได้มาร่วมกันพัฒนาเพราะว่าบ้านเราเราก็ว่ามันก็แออัดแน่ ค่ะเพิ่นก็ต้องการอยากขยับขยายให้ สวยๆ ให้สวยงามขึ้นค่ะ เพื่อแล้วก็ จัดพื้นที่พื้นที่ที่นี่อยู่นี่ก็คือมันมันพื้นที่เพิ่นต่ำค่ะต่ำ ต่ำจากถนนหลายค่ะเวลาน้ำ น้ำเขื่อนเพิ่นขึ้นมามาจั่งซี้ก็ยู้ดันขึ้นมาก็มาท่วมหน้าบ้านเราค่ะมาท่วมบ้านเรานะคะ ค่ะเพิ่นก็แทชาวบ้านเพิ่นก็ตกลงกันค่ะตกลงกันเพื่อที่สิมาปรับปรุงบูรณะบ้านพ่อใหญ่ปู่เฮาค่ะ นี่ก็คือสภาพเก่าๆเดิมๆของเรานะคะที่เราอยู่ค่ะ สภาพเก่าสภาพเดิมสภาพหลังของเพิ่นนะคะ ค่ะวันนี้เฮาก็เพิ่นก็สิได้มาจัดการบูรณะค่ะบูรณะให้ พ่อใหญ่ปู่เฮาได้มีสถานที่ ได้อยู่ ให้เหมาะสม ให้เหมาะสมขึ้นเพื่อเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นก็ให้ความศรัทธาค่ะ ให้ความนับถือนะคะแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน เพิ่นก็จะมีผู้ปกปักรักษาคุ้มครองหมู่บ้านค่ะ นี่ล่ะค่ะคือปู่ ปู่เพิ่นนี่เพิ่นก็ ค่ะปู่คุณอาจ แล้วก็ซึ่งมี แม่จันทีนะคะที่เพิ่นรักสมรักษาอยู่พื้นที่ของที่บ้านพื้นที่บ้านของยายน้องค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ ซึ่งยายน้องก็ได้เสียสละพื้นที่ค่ะให้เพิ่น ได้พักได้มีที่พำนักหลังจากยับย้ายสายสวยเพิ่นขึ้นมาค่ะ ยับเพิ่นขึ้นมาจากหนองน้ำนะคะ จากจากน้ำจากน้ำน้ำเขื่อนที่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเขื่อนแล้วคือมันก็ท่วมก็ถมเพิ่น ท่วมถมเพิ่นมานะคะค่ะยายน้องก็ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะค่ะที่ได้มาให้การ ซอยเบิ่งคลิปค่ะซอยเบิ่งคลิปให้แก่ยายน้องนะคะยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ค่ะที่ สนับสนุนค่ะที่มาซอยเหลือยายน้องในการเบิ่งคลิปครั้งนี้ยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณนะคะขอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ